สวัสดีครับ มื้อนี้ออกไปเที่ยวเทียนทะเลครับผม พาแมวไปปั่นจักรยานครับ ฮอดแล้วครับ มาปั่นจักรยาน พาแมวมาเล่น นี่ฮ้องแง้วๆ อยู่ เอ้ย เอ้า คือบ่ไปถามเพิ่น
เราจะขั้นสอง
ปั่นขี่ได้แมว
ไปเช่าก่อน ยังมาเอามัน
จักรยานไฟฟ้า
ถ้าไปคนเดียว 200 150
อันแล้วอันนั้นน่ะ แบบปั่น
40 บาทครับ
40 บาท
ใช่ครับผม ไม่กำหนดเวลาครับ
ไม่กำหนด เอาแบบปั่นเนี่ย
เอาสองคัน เอาไปพิตะแกรง
ฮอดหม่องปั่นจักรยานเลยครับ ไปเอา ไปเลือกเอา
สองคันสิปั่นจั่งใด จ่ายเงินเบิดแล้วบ่
บ่แล้ว
กลับมาจั่งจ่ายบ่
ก็สิจ่ายนี่
สแกนจ่าย
สแกนจ่ายได้
ผู้หญิงก็เบาะหนาครับ ข้างหลังนะครับ เบาะหนาหลายคันครับเนี่ย
เอาแบบมันซ้อนได้ เอาแบบซ้อนได้ เฮาก็ขี่สองคัน มีก็ขี่ผู้เดียว
เอาที่มันมีตะแกรง
จักรยานคันละ 40 บาท ปิดกี่โมงครับ
ปิดก็ 6 โมง
6 โมงอะ อ๋อ
เคยไปยัง
ยังเลย
เอาเรื่องนะ เอาจักรยาน
ยังไม่เคยไป
มันไปหนักตอนสะพาน ขึ้นสะพานเนี่ย
อ๋อ
มันมีคลองสี่คลองก็ต้องสะพานสี่คาน ไม่งั้นก็เข็นตอนขึ้นครับ
เท่ากันหมดใช่ไหมราคา
เท่ากันหมด ราคาหมด ถ้าเป็นไฟฟ้าคนเดียว 150 สองคน สแกนได้ครับ
สองคัน มันเลือกมาได้แบบนี้
มีอะไรก็โทรมานะครับ
สี่ตัว รถสองคัน
นี่เลยเอาใส่ตะเกียง
เอาใส่
โอ๊ย โอ๊ย หามันก็บ่จับนั่น นั่น นั่น อีเปามุดนั่น
มันเชือกคือบ่ใส่
เชือก
เอาใส่ตัวหนึ่งก่อนนี่
อีไปนี่มันบ่มึน นี่ อีไปโยโย่ แล้วก็เอาเชือกมันมาใส่ มันเกาะใส่นี่
บอกแล้วว่ามันหลายตัวมันยาก
เอ้า
กะซั่นก็ไปเอาอีกคันหนึ่ง คนละคัน ไปบัดนี้ แมว ไปขี่ไปก่อนน่ะ ขี่ไปก่อน
ขึ้นโน่น
เร็วๆ เร็วๆ มันจะมาขึ้นเด้ นี่ บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง ไป อย่าโดดเด้อ ไป เดี๋ยว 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 ไป ไปก่อน
ไป
อย่าโดดเด้อไปเอ้ย <laughs> มันสิเมารถบ่จักแมว บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ป่าชายเลน อ้าว นี่เด้ มันมีหม่องอันนี้อยู่ คือบ่เอาบักเจมาเล่นพี้วะ
บอกว่าเอามันแล้วก็มาย่างย่างเอา บ่มาเนาะ
มันเอามาบ่ได้ โดดเฮ็ดหยัง ไกลเลยสิ โอ้ มีแต่ป่า ป่าชายเลน ไป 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 แวะเอาน้ำ แวะเอาน้ำครับ มาแต่ไปเที่ยวจนค่ำ เอาน้ำดื่มไปกินก่อน